People of Walton, this is your mayor, John Ward. Now, I want to take a moment to thank y'all for your patience, resolve in these most challenging times. It's that Southern spirit, it's that Texas grit that gives me full confidence that we'll not only get through this crisis, but come out stronger on the other side. And I only wish I could be here to see it, huh? However, folks, I regret to announce that today I'll be moving my office to a secure spot outside the city limits. Now, no need to go assuming the worst. <laughs> All right. This move is strictly to facilitate better coordination with our boys in uniform, who are at this very moment putting together a surefire plan to retake our city and eradicate the... Huh? Let's can't wait. They're where? Just give me a <clears throat> So just hold tight, secure your homes, and I assure you,
Hello?
the tide will turn.
Is anyone there?
God bless you all. God bless the greatest state of Texas.
I'm not sure if anyone out there is still listening to this trash. But if you are, know this. Nobody is coming to help you. <laughs> There's no plan. They... <sighs> Look. What they did, it's wrong. It's all wrong. We are trapped. And staying here isn't an option. You have to get out. Escape the city any way you can. Get out now.
แล้วเราก็มาหน้าเลือกผู้รอดชีวิตนะครับ แน่นอน ผมไม่รู้อะไรเลย ตัวไหนดีอะ เฮ้ย ตัวนี้ถูกชะตานะเนี่ย ทำไปเล่นไป ตัวนี้เลยแล้วกัน ไม่อ่านด้วย แล้วเราก็ ฉันรู้ว่าทำอะไรอยู่ กลางวัน วันที่ 20 แผงกั้นมีสภาพย่ำแย่ และที่แถบไม่เหลืออะไรแล้ว ปึ๊บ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  อ่านแบบใดเนี่ย เฮ้ย Sebastian กับ Diane เหรอ เราต้องทำอะไร รักษาแล้วพักผ่อน ทำเซียนเหมือนเรียนมา นอนเลย นี่ล่ะ โอ้ย แผงกั้นเหลือตั้งเยอะตั้งแยะ เกิดที่ไหนเนี่ย อะไรเนี่ย เซเลก้าเหรอ เราควรไปตรงไหนเนี่ย ไปตรงนี้แล้วกัน เห็นมันบอกมีอาวุธ จัดไป ร้านเกม น่ามีอะไรหรอก โอ้โหโหโห สามตัวเลยเหรอ ห้องล็อกอะ เฮ้ย คืออะไร ชอ เฮ้ย ทำไมมันมีข้างบน ขึ้นได้เหรอ เฮ้ย เราขึ้นได้จริง ทำเซียนเหมือนเรียนมา ไม่ใช่อะไร ดูคนอื่นเล่นมา อะไรอะ อาหารสุนัขกระป๋อง แพ็ค6ฟื้นฟูกำลังใจ ฟื้นฟูการพักผ่อน อะไร โอ๊ย นี่ไง นี่ไง คลินิกครอบครัว เอลกิน พื้นที่ก่อสร้างบนถนน โบเวน อุ๊ย เจออะไรนี่ แล้วมันไม่มีอะไรเลย มันไม่มีอะไรเลย ชวบ ของเต็ม ฝากไว้ก่อนละกัน เฮ้ย โดดมามั่วๆ เฮ้ย เซิร์ชก่อนละกัน ล็อบบี ดีใจที่เจอคุณนะ เป็นยังไงบ้าง ผมอยากอยู่ร้านเกมสักอาทิตย์มานานแล้ว แต่ตอนนี้มันเริ่มน่าเบื่อแล้วน่ะ ทำไมคุณดูใจเย็นจัง โอ้ยไม่เอาอะ เสียงปกติดีกว่า ตอนแรกก็ไม่หรอก ผมตะโกนไม่หยุดเลยแหละ ตะโกนใส่ผนังนะ แต่รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น อะไรหรอ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรดีขึ้นสักนิด ถ้าร้องไห้แล้วทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม ป่านนี้เราคงจะไม่จมทะเลน้ำตาแล้ว มีแต่ข่าวร้ายเข้ามาตลอด และผมไม่อยากหาเรื่องใส่ตัวด้วย คุณกำลังหาอะไรอยู่ แรงบันดาลใจไงล่ะ ก่อนที่ทั้งหมดจะเริ่มขึ้น ผมพยายามเขียนหนังสือนิยายเล่มหนึ่ง ตอนนี้ก็ยังอยากเขียนอยู่นะ ผมจะเล่าเรื่องเมืองวอลตัน เรื่องของเมืองที่ไม่ยอมตาย คุณเป็นนักเขียนนี่เอง อยากเป็นแต่ก็ใช่ละ ผมรู้ว่ามันอาจจะฟังดูไม่ค่อยมีประโยชน์นัก ถูกของคุณ แต่ฟังผมนะ เรื่องราวทำให้มีความหวัง ผมเชื่อในความหวังและคุณล่ะ คุณสมบัตินักดื่มเพื่อเข้าสังคม ได้กำลังใจจากการดื่ม เชฟยอดแย่ทำได้แต่อาหารเละ ยังไม่สบายตัวเหรอ ไป ยินดีต้อนรับจ้ะ แล้วทำไงอ่ะ โอ้โห ถ้าผมรู้งี้นะ ผมไม่รู้ว่าอะไรมันจำเป็น เอาพวกของคราฟไปก่อนแล้วกัน นี่ อ้าว อาวุธถูกทำลาย ก็ว่าเสียงอะไรแก๊กๆโห ไม่ดีเลยอะ มันไม่ดีเลยอะ ข้างบนผมไปหามาหรือยังวะ ขึ้นไปแล้วปะ ใช่ ขึ้นไปแล้วนี่ สถานีเรือราง เสียงพยายามประสานงานให้เฮลิคอปเตอร์ลงจอดในเขตเหนือของวอลตัน นักบินได้รับค่าตอบแทนอย่างดีสำหรับความเสี่ยงที่ต้องเผชิญ อย่าหันมานะเจ๊ โอ้โห โดนตบหนึ่งที โอ้โห ไม่เอาแล้ว พุธที่ 20 สิงหาคม ได้แต่อาหารมาดิ พบเบาะแสดูเหมือนว่ามีคนกำลังจัดอพยพออกจากเมือง รอดชีวิตเสียกำลังใจ โอ้โห เราควรเอาอะไรดี นี่ไหม ไอ้หนุ่มนี้ไปนอนก่อนปะ มันถึงเวลาของหนูแล้ว โอ้โห ไม่มีอะไรเลย แต่ที่จริงเราก็ต้องกลับไปเอาปะ มันมีของเรา นี่ ไม่รู้มันมีอะไร แต่จะไปอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ดื้อซะด้วย เราก็จำไม่ได้เรา รูทไปหมดหรือยังอะ เราก็ไม่รู้ด้วยดิ น่าจะรูทไปหมดแล้วแหละ หรือเปล่า ไม่มั่นใจเลย ยังนี่หว่า อ๋อนี่ไง เราใช้กระทะดีกว่ามั้ง ตรงนี้ล่ะ ใช่ไหมเหมือนจำได้ โอ้โห มันก็ไปไม่หมดอยู่ดีอ่ะ งั้นเอาของมากองไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่ไง เมื่อกี้เจ๊มันตบเรา เราก็เอาคืน เอาคืน เอาคืน อย่านะ ปิดเลย น่าจะเคลียร์หมดแล้วแหละ โอ้ย เรามีไม่โดนตบเว้ย ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ใครชอบเกมแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ให้ด้วย เจอกันใหม่ในสนามรบหน้าครับ สวัสดีครับ